จากนี้เป็นต้นไป ฉันต้องการให้สถานะการเงินของฉันแข็งแกร่ง มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินไหลมาทุกทิศทุกทาง มีเงินไหลมาอย่างง่ายดายโดยไม่คาดฝันและไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ดี จิตใต้สำนึก เธอจงฟัง ฉันรู้ว่าจักรวาลมีเงินที่เหลือเฟือ พระเจ้ามีเงินจำนวนมากให้กับทุกคนอย่างไม่จำกัด ฉันจึงขอมอบหน้าที่ในการดึงดูดเงินให้เธอจัดการ ฉันเชื่อและศรัทธาว่าพระเจ้าจะมอบหนทางที่ง่ายดายแก่เธอ ให้เงินจำนวนมากมายมหาศาลไหลเข้ามาสู่ฉันทุกทิศทาง ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามที่ฉันนอนหลับ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าก็รับรู้คำร้องขอของฉัน ฉันรู้ว่าจิตใต้สำนึกของฉันมีความชาญฉลาดที่จะเปิดเผยช่องทางแห่งการเงินให้แก่ฉัน พระเจ้าเบื้องบนได้รับคำร้องขอของฉัน และกำลังจัดการให้ฉันแล้วในตอนนี้ อะไรที่ฉันต้องการซื้อใหม่ ไม่ว่าจะมีราคาเท่าไร เงินจำนวนนั้นจะถูกจัดหามาโดยพระเจ้าเบื้องบนผ่านจิตใต้สำนึกของฉัน จิตใต้สำนึก เธอจงแสดงอำนาจของพระเจ้าเบื้องบนออกมา พระเจ้าจะพูดผ่านเธอ เพื่อบอกหนทางที่ทำให้เงินไหลมาสู่ฉันจากทุกทิศทาง เธอจงดลใจให้ฉันตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องในทุกกิจกรรมที่ตัดสินใจทำ ขอให้บอกฉันให้ตัดสินใจที่ถูกต้องในการทำงานและการลงทุนทุกครั้งไป จงกระซิบเพื่อบอกฉัน ฉันควรทำในสิ่งใดเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย จิตใต้สำนึก จงฟังฉัน เธอจงนำทาง จงทำให้ความร่ำรวยเป็นของฉัน จงทำให้ความสำเร็จเป็นของฉัน จงทำให้ความสุขและความยินดีปรีดาเกิดขึ้นแก่จิตใจฉัน ฉันเปิดรับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา จิตใต้สำนึก ฉันคือบุคคลที่ได้รับการเอาใจใส่ ให้มั่งคั่งร่ำรวยสถานเดียวจากพระเจ้าเบื้องบน พลังอำนาจแห่งพระผู้สร้างจักรวาลกำลังส่งชีวิตให้แก่ฉัน พลังแห่งความมั่งคั่ง พลังแห่งความสุขมาสู่ตัวฉัน จิตใจของฉันได้เปิดกว้างและเปิดรับถึงพลังแห่งความมั่งคั่งอย่างเหลือเฟือ และความร่ำรวยอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จิตใต้สำนึก ฉันเชื่อมั่นว่าพระผู้เป็นเจ้าจะเพิ่มจำนวนเงินในกระเป๋าของฉัน และจะเพิ่มจำนวนเงินในบัญชีธนาคารของฉันอย่างมากล้นทั้งในขณะนี้และตลอดไป จิตใต้สำนึก เธอจงฟังฉัน เธอจงจัดการด้วยอำนาจอันชาญฉลาด ซึ่งพระเจ้าได้มอบให้ เธออยู่ในตัวฉัน เท่ากับพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน เธอจงนำเงินจำนวนมหาศาลมาสู่ฉัน จงนำทางฉันทุกวันทุกคืน เธอจงดลใจฉันตลอดเวลาทั้งยามตื่นและขณะนอนหลับ จิตใต้สำนึก ฉันเกิดมาเพื่อความร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินตลอดเวลา เงินจะหาทางมาสู่ฉัน เธอก็จะนำฉันไปสู่เงิน เงินกับตัวฉันวิ่งเข้าหากันตลอดเวลาด้วยความเร็วสุดคาดคิด เงินจำนวนมหาศาลกำลังเกิดขึ้นกับฉันโดยไม่ทันตั้งตัว เงินมาสู่ฉันอย่างฉับพลันและน่าประหลาดใจอยู่เสมอ จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงเปิดเผยช่องทางแห่งการเงินอันน่าอัศจรรย์ให้แก่ฉัน เธอจงปลุกแรงบันดาลใจและกระตุ้นประกายแห่งความคิดใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในตัวฉันตลอดเวลา เธอจงเชื่อมต่อจิตใจของฉันกับมหาสมุทรแห่งสติปัญญาอันไร้ขอบเขต ซึ่งจะทำให้ฉันได้พบหนทางและโอกาสแห่งการเงิน จงนำฉันไปพบขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งเป็นคนแรก และทำให้ฉันได้ครอบครองความมั่งคั่งเหล่านั้นไว้ จิตใต้สำนึก ฉันรู้ดี ฉันเกิดมาเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ แล้วฉันก็รู้ดีว่า ฉันจะใช้เงินอย่างชาญฉลาด เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และเพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่นให้มากที่สุด และนี่คือพระพรจากเบื้องบนที่อาบลงมาสู่ฉัน จิตใต้สำนึก ฉันมีความสุขมาก ฉันรู้สึกปิติในความร่ำรวยของฉัน ตอนนี้ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจแห่งความมั่งคั่งที่กำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน ฉันรู้ดีว่าอะไรที่ฉันจับจะเป็นเงินเป็นทองจำนวนมากมายสำหรับตัวฉันและครอบครัว ฉันหาเงินได้อย่างง่ายดายและเงินจำนวนมากก็กำลังหาทางมาสู่ฉันอย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน จิตใต้สำนึก เธอจงรู้ว่าเงินหาง่าย เงินจำนวนมากหาได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย จิตใต้สำนึก เธอจงรู้ว่า ฉันเปิดรับและรักเงินทุกจำนวนที่มาสู่ฉัน ฉันขอบคุณเงินทั้งหลายที่เคยมาหาฉัน ที่จากไปชั่วคราวและกำลังกลับมาหาฉัน รวมทั้งฉันขอขอบคุณเงินที่อยู่ในกระเป๋าในตอนนี้ ฉันรักเงินทั้งหมดที่กล่าวมา เงินสุดที่รัก ขอให้ชวนเพื่อนที่เป็นเงินทั้งหลายมาสู่ตัวฉันในทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรทุกมูลค่า เหรียญทุกมูลค่า เช็คเงินสด เช็คเข้าบัญชี ตั๋วแลกเงิน ธนบัตรต่างประเทศใดๆ จำนวนเงินที่โอนเข้ามาในโทรศัพท์ ฉันเปิดรับทุกประเภทของเงิน ฉันรักเงินทุกสกุลในโลกนี้ ฉันเห็นตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ด้วยอำนาจของพระเจ้า จำนวนเงินที่ฉันปรารถนานั้นเป็นไปได้แน่นอน ฉันขอมอบความไว้วางใจและมอบหน้าที่ในการนำเงินมาสู่ฉันให้อยู่ในอำนาจของพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่ง พระเจ้าผู้เป็นสากลและรักทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ และไม่แบ่งแยกศาสนา ทุกสิ่งที่ฉันทำต่อไปจะนำพาความเจริญรุ่งเรือง นำความร่ำรวยทางการเงิน และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้คนอย่างล้นหลาม ฉันมีความสุข ประสบความสำเร็จ และร่าเริงสนุกสนานตลอดเส้นทางที่ก้าวเดิน ฉันยินดีที่เงินได้หลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน และนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของฉัน และนี่คือความจริง ความจริงที่ว่าเงินนั้นหาง่าย ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย มากมายมหาศาล ทุกวัน ตลอดเวลาทั้งในยามตื่นและยามหลับ จิตใต้สำนึก ฉันขอขอบคุณเธอที่ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ในการนำความร่ำรวยมาสู่ฉัน ฉันขอขอบคุณสำหรับความร่ำรวยของพระผู้เป็นเจ้าที่กำลังหลั่งไหลท่วมท้นตัวฉันอย่างเป็นอิสระ และนำมาซึ่งเงินจำนวนมากมายมหาศาลไม่มีวันสิ้นสุด ฉันขอบคุณร่างกายของฉันทุกๆส่วนที่ทำงานสอดประสานเพื่อเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังหลั่งไหลมาทุกขณะ ฉันกำลังรอรับเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่กำลังเดินทางมาสู่ฉันอย่างยินดีและมีความสุข จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยที่ฉันต้องการอยู่พร้อมแล้วในตอนนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดเงินตราบเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าเงินจำนวนเท่าไหร่ เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรที่ครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำมันออกมาใช้ จงทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการทุกวันตลอดเวลา จิตใต้สำนึก ฉันรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับอำนาจของพระเจ้าที่กำลังทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ปรากฏตัวอยู่ตลอดกาลและไม่มีวันหยุดนิ่ง พระเจ้าเบื้องบนผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งพลังงานอันก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ฉันขอขอบคุณที่เส้นทางไปสู่ความมั่งคั่งได้เปิดกว้างให้แก่ฉันแล้วในตอนนี้ พลังความร่ำรวยของพระเจ้าได้หลั่งไหลมาสู่ฉันอย่างไม่ขาดสาย พลังแห่งความร่ำรวยได้อาบทั่วเนื้อตัวร่างกายและจิตวิญญาณของฉัน เงินจำนวนมากขึ้น มากขึ้นอย่างมหาศาลกำลังมุ่งหน้ามาสู่ตัวฉันในทุกๆวัน เงินหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งในยามตื่นและนอนหลับพักผ่อน เงินจำนวนมากก็ยังคงไหลมา ไหลมา เงินจำนวนมากคือทรัพย์สินที่ไม่จำกัดของพระเจ้าเบื้องบนที่ส่งมอบมาให้แก่ฉัน และมีจำนวนมากกว่าที่ฉันต้องการหลายเท่าเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ